จังหวัดพิษณุโลกเข้าร่วมประชุมซักซ้อมเตรียมความพร้อมการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในกิจกรรมแสดงความอาลัยหรือถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณห้องประชุมพระศรีศาสดาชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนำหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมซักซ้อมเตรียมความพร้อมการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในกิจกรรมแสดงความอาลัยหรือถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลจากห้องประชุมราชบพิตรชั้น 5 อาคารดำรงราชานุสรณ์กระทรวงมหาดไทย ด้วยกระทรวงมหาดไทยแจ้งแนวทางและแผนการดำเนินงานอำนวยความสะดวกในกิจกรรมแสดงความอาลัยหรือถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ถึง 1 กุมภาพันธ์ 2569 โดยกำหนดเป้าหมายอำนวยความสะดวกให้ประชาชนจาก 76 จังหวัด จังหวัดละ 3,000 คน เดินทางครั้งละ 750 คน รวม 4 ครั้ง ซึ่งจังหวัดพิษณุโลกมีกำหนดเดินทางในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 วันที่ 14 ธันวาคม 2568 วันที่ 2 มกราคม 2569 และวันที่ 21 มกราคม 2569 จึงเข้าร่วมประชุมซักซ้อมเตรียมความพร้อมทางด้านต่างๆ เช่น แผนการดำเนินการในภาพรวม การแบ่งสายจังหวัด การกำหนดจุดพักคอย แผนการจัดบุคลากรประจำรถตั้งแต่จังหวัดต้นทาง การเตรียมความพร้อมยานพาหนะก่อนออกเดินทาง การจัดเตรียมอาหาร อาหารว่าง กับประชาชนที่ร่วมโครงการ การควบคุมความปลอดภัยในการเดินทาง การเตรียมความพร้อมและการมอบหมายบุคลากรด้านการแพทย์ สาธารณสุข การคัดกรองประชาชนที่ประสงค์จะเดินทาง โดยในที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องการทำประกันภัยการเดินทางกลุ่ม การเดินทางขากลับของขบวนรถที่แยกย้ายไปศึกษาดูงาน ตามโครงการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การรายงานเดินทางจากต้นทางและการเดินทางกลับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ
ทั้งนี้จังหวัดพิษณุโลกได้รับมอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เทศบาลนครพิษณุโลก เทศบาลเมืองอรัญญิก และเทศบาลตำบล พร้อมองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งนำประชาชนในพื้นที่เข้าเฝ้า กราบถวายบังคมพระบรมศพ และให้มีผู้ปฏิบัติหน้าที่ประสานงานอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย พร้อมชุดปฐมพยาบาลเป็นพยาบาลประจำรถในแต่ละคัน เพื่อก่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางสูงสุดแก่ประชาชนผู้เข้าร่วมการเดินทางค่ะ
ครับนี่ก็คือภาพรวมในการประชุมการเดินทางนะครับของพสกนิกรที่ไปถวายความอาลัยครับ